ได้ เสียใจดีกว่ารักคนใจร้ายอย่างเธอ สวัสดีครับ มาสเลดกันก่อนช่วงเย็น ช่วงนี้ว่างไม่มีอะไรทำ ของก็ไม่มีขาย เอ้ย ว่าเป็นโควิดยังดีกว่าไอ้สัตว์ช่วงโควิดของโคตรมันเลย ต่อไปก็มีแต่ช้ำ สวัสดีครับ บุญรอดช้าแต่ชัวร์บางจ๋า เอามากู้หน่อยจ้ะ สองจังหวะผมอยากแรง อยากแรงไม่ต้องทำอะไรเลยครับเตรียมตังค์ไว้อย่างเดียว ต้องใช้งบกี่บาทรถอะไรครับผม FC โครงส้มขอบคุณครับ ก็ทำมันโหดร้าย เมื่อเธอหมดใจ ช่วงนี้กรอบเหมือนกันใช่ กรอบมากเลยล่ะ ช่างนะตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูรถหน่อย สวัสดีครับพี่ฟาง ก็ดูกันไปแล้วแหละมั้งก็จะมาให้ดูอะไรแล้วกัน เผื่อใครอยากได้อะไร กล่องใหญ่ 5,500 จ้า กล่องใหญ่ 5,500 FC 101โอ้โห อยู่ต่อไปก็มีแต่ช้ำ สวิงครับอยากแรงครับผม ผมว่าผมเคยคุยกับลูกพี่ไปแล้วนะยังจะถามอีกว่ากี่บาท เคยโทรคุยกันแล้วนี่ LS รถทิปลูกอะไรดีครับ ลูก59เลยครับผม VR เลยแล้วก็กระบู เหลี่ยมนั่นแหละครับ แต่ผมกำลังจะทำอยู่ LS หัว N ช่างมีท่อปลายดำ125บังลมบ้างไหมครับ ลูกอะไรครับผมปฏินัน ลูกอะไรจ๊ะ เดี๋ยวแชร์ให้หน่อยดิเดี๋ยวนี้คนเข้ามาดูน้อยมากเลยอะตั้งแต่หายไปเดือนหนึ่งเนี่ย หายไปเดือนหนึ่งจบงานเข้าเลย จำผมได้ไหมพี่ใครอะ เติมเติมหัวใจสเลดอะไรวะสเลดไปเรื่อยแหละไอสัตว์ ฝนตกเปล่าไม่ตกครับ เมื่อเธอหมดใจ อยู่ต่อไปก็มีแต่ช้ำ เดิม56ถ้า เป็นท่อสร้างใช่ไหม ท่อสร้างก็ 2,000 กว่าบาทครับประมาณ 2,800 ทั้งใบ ตีไก่วะเนี่ยมึงวันเนี้ยปาน อย่าลืมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เอื้อมนิ้วยาวๆไปกดให้หน่อยนะไม่เป็นไรหรอก รู้เปล่า ตัดใหม่ตกแล้ว ที่นี่เหรอเมื่อกี้ยังเลยเอ้ยลงเม็ดแล้วลงเม็ดแล้ว นึกว่าหมาเยี่ยวใส่สังกะสี ไอสัตว์เสียงหมาเยี่ยวใส่ยังเพราะกว่าเสียงกูอีกมั้งไอ้เหี้ย <laughs> ที่สายไหมตกแล้วใช่ที่นี่ก็ลงเม็ดแล้ว งบ 50,000 บูเล็กพร้อมขี่ได้ไหมครับได้ครับผม ได้ครับได้ครับเอามาเลยครับ ไล่ E85 ใส่ KR เหรอครับใช่ครับ ลูกติดไปแล้วครับเมื่อวานครับ เดี๋ยวต้องหาอีกหน่อย อยากได้สติกเกอร์ร้านสั่งทำอยู่ยังไม่เสร็จเลย E85 เป็นไงพี่ติดตามอยู่อ๋อหลับครับผม หลับจ้าหลับอย่าพึ่งนะ ไม่ใช่ทางอย่าตามมาเขาบอก วันเสาร์อยู่ไหมอยู่ครับ หน้าเดฟอีกแล้วเนี่ย ท่อตัวคอไทเทยังอยู่ไหมครับช่าง ตัวคอไทเท อยู่มั้ง อยากเห็น KR พี่หนุ่มสองระบบโอ้โหระบบเดียวก็ยากแล้วนะ มีเหมือนกันสองระบบอะ ระบบเดินอะระบบเข็นกับระบบขี่เนี่ย <laughs> ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ทำได้แต่มัน ผมว่ามันเอาตังค์ไปทิ้งเปล่าๆได้แต่ชื่อทำอย่างนั้นอะ ไม่ได้งานแน่นอน ใช่ไหมถูกป่ะ FC สารคามโอ้โหขอบคุณมากเลยครับ แอดเพื่อนได้ไหมครับแอดมาครับเดี๋ยวผมรับให้ กำลังไล่ลบให้อยู่เหมือนกัน จะบอกเป็นครั้งสุดท้าย รถตอนนี้ก็จอดเน่ามากครับ
ชื่อเพลงครับชื่อเพลงว่าไม่เพียงรักเธอ
แผงคอแกลีโอตัวบางนะครับใส่นี่มาแล้วนะใครอยากได้อ่ะ ก็พวกลีดเบอร์2ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าแพงนิดนึงนะครับ สวัสดีครับชำนาญ การหลบหลีก อยากเห็น KR ลง9เดี๋ยวรอสนามเปิดก่อนครับ กำลังแอบซุ่มอยู่ แอบซุ่มอยู่ครับผม นี่กำลังขึ้นใหม่คันหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่เบียร์ ต้องไปจาก เขาบอกว่า ไนท์กำลังจะมา ผมจอดจนยางแบนแล้วไม่เห็นแม่งมาสักที แต่ผมก็กำลังจะไปแล้ว ก้าน KR ตอนนี้แพงมากครับผม 1,500 ก้าน KR 1,500 เลยตอนนี้ KR ข้างมิโอวิ่งยังกำลังทำอยู่ครับ ฝนตกไหม ปล่อยๆครับผม ชอบก็จัดชอบก็จัด ตอนนี้โชคแกตตี้รวมส่งเท่าไหร่2,350 2,500 240นะครับตอนนี้240 2,500ของไม่มี ไปโดนหวดมาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน พูดเพิ่งมาเนี่ย สวัสดีครับคิวปาเกต บอกไหนจะมา จอดจนยางแบนและไม่มาสักทีนะฮะ ฝนตกไหมตกครับผมแต่ตกเบาเบาๆ ปั้นรถมีแต่โครงสเต็ปเต็มข้อใช้งบเท่าไหร่ ต้องมี200,000 กว่าเลยนะลูกพี่ ใช่ เครื่องใบพัดทำแรงได้ไหมได้ครับเปลี่ยนเสื้อ ไม่ต้องถามว่าเครื่องอะไรทำแรงได้ไหม ถามว่า งบเราอ่ะมีแค่ไหนทำอะไรได้บ้างดีกว่า มันแรงได้ทุกเครื่องแหละครับ ให้ช่วย ลีดตอนนี้ 5,000 ผมโดนมาแต่ก็ต้องเอาเพราะมันไม่มีจริงๆ ใครขัดใครขาดใครอะไรก็แวะมาเอาได้ แต่ตอนนี้ของไม่มีขายแล้วเสื้อฝา มีแต่เสื้อไม่มีแล้วตอนนี้แย่เลยเนี่ย แดดปิโตนัสนู่นเลยอยู่ชั้น4ข้างบนนู่นเลยตอนนี้ บูเล็กงบเท่าไหร่ครับ ถ้าทำแบบเครื่องซิ่งหน่อยก็ประมาณ 70,000 75,000 ครับ งบ 50,000 ทำอะไรได้มั่งครับ ทำได้แรงเลยครับ ไม่ต้องถามว่าทำอะไรได้บ้างทำได้เยอะ บอกแค่นี้ เอาไปแรงเลย กล่องรีตีกี่บาทครับ ผมใช้รถผมใช้ตัวธรรมดาเอง 2,500 รีตีอ่ะ125 66ชัก5ใช้งบเท่าไหร่ผมทำอยู่ 25,000 ครับผม บีมเหรอชื่อบีมป่ะ66ชัก5 25,000จ้า พี่หนุ่มกับพี่มดสนิทกันไหม ก็สนิทครับผม ก็เพื่อนกันอะสนิทกันไหมล่ะ มี500นี่กวนตีนหรือว่าอะไรเนี่ย ผมไม่ทำแล้วใครจะทำใครวะเนี่ย จะกวนตีนใช่ไหมเนี่ยสรุปเนี่ย ใครวะสัตว์เอ้ย ส่งคนไปดูสิ หยอกหยอกหยอก ช่างข้างหลังรถอะไร KR Open ไง ไอ้ทันไทเทไง จอดเป็นที่นี่ไปแล้ววางของไปแล้วตอนนี้ งงเหมือนกัน ของจะมีเข้ามาไหม น่าจะอีกเดือน 8อ่ะเขาบอกอ่ะ ลีดมาเลยดีป่ะครับ ลีดเดิมดีกว่าครับ อยากได้เสื้อ ตอนนี้ก็เหลือแต่แขนยาวไซส์ XL กับ แขนสั้นเหลือไซส์ M แต่ว่า hood ไม่ได้ทำขายนะ hood ทำมาใส่กันในร้าน ใช่ hood ไม่ได้ขาย hood ไม่ได้ขายต้องขอโทษด้วยนะครับ ข้อ KR ยืดชักจากข้อเดิมวิ่งต่างกันเยอะไหม เยอะแน่นอนครับผม ไปแฮนด์อะไรครับ KR Open แฮนด์ไทเทเนียมครับ แฮนด์ไทเทเนียม สวัสดีครับธนพจน์ <coughs> ไม่ได้เข้ามาไลฟ์นานมากเลยนะครับ ลูกอะไรครับคันหลังลูกเดิมครับตอนที่วิ่ง13ลูกเดิมขายไปแล้ว เครื่องขายไปแล้ว กำลังทำลูกโตอยู่ ถูกหวยไหมถูกแดกครับผม หลับเหมือนเดิม หลับเหมือนเดิม ไม่มีใครลีด2ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ผม 5,000 ครับลีดเบอร์2อยากเห็นพี่หนุ่มทำมีโอ ก็เคยทำอยู่นะมีโอ นูโวก็ทำแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ไอ้นี่ทำเยอะส่วนมากจะเป็นพวกกันมากกว่าที่ให้ทำ มีโอเวฟอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวนี้มันมี สายใครสายมันทางใครทางมันเห็นใครพวก <coughs> คนทำมีโอแรงๆก็จะมีเขาก็จะไปทำกันเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ ต้องถ้าไม่ใช่พวกกันจริงๆเขาก็ไม่ค่อยได้มาทำหรอก เครื่องทิปโหดๆตั้งงบกี่บาทครับ ก็ต้อง ถ้าเป็นขบูใหญ่ก็ 70,000 กว่าบาท 75,000 นะ 75,000 นี่ได้ของครบเลยครับ เสื้อฝาพร้อมเบียงเท่าไหร่ครับตอนนี้ 13,000 ครับเสื้อฝาลูกแหวนปะเกนโอลิงเสาอะไรพวกเนี้ย ทิปหลวงพ่อกวยทรัพย์เจริญอยู่หัวมีแต่แรงๆอยู่หัวไหนเอาดีๆ ทำทรงเหมือนข้างหลังงบกี่บาท เมื่อกี้จะทำเครื่องยังมี1,000เลยทำทรงอย่างนี้จะมีเท่าไหร่วะเนี่ย มาลูกเพ่ เพฮาลูก65ก้านอะไรดีผมทำก้านเอ็นครับ กล่องเดิมกับกล่อง E7 ต่างกันเยอะไหมครับ มันต้องเยอะอยู่แล้วครับถ้าไม่เยอะเขาก็ใส่กล่องเดิมกันหมดแล้วนะลูกพี่นะ เยอะกว่าแน่นอนครับไม่นั้น E7 ขายไม่ได้หรอกถ้ามันต่างกันไม่เยอะ พิงประดูผิวโอ้โหขอบคุณมากเลยครับ จะให้ลุงโทนี่มานี่อยู่เนี่ยตอนเนี้ย มาไลฟ์ให้ หรือว่าให้พูดแบบลุงโทนี่ป่ะ <laughs> งานชัยนาทผมเจอโครงส้มด้วยครับหล่อมากขอบคุณครับ กินน้ำอะไรนะน้ำสิง PZR ทำไฟแดดเท่าไหร่ครับ ก็ ต้องเอามาดูก่อนไม่เคยทำอ่ะบอกไม่ถูกเลยก็ประมาณ 4,000 กว่าบาท 5,000 ประมาณเนี้ยครับ เวฟ105บังลมทำช่วงบนกิจอย่างเดียวลูกก็ อยู่ที่ทำลูกอะไรครับ กล่องผมขายเท่าไหร่ก็มี 2,500 กับ 5,500 ครับ คาบูใหญ่ทำเต็มข้อเลยเท่าไหร่ครับช่าง ตอนนี้นะท่านณตอนนี้นะของไม่มีแบบนี้ 90,000 แต่ถ้าของมีเหมือนตอนแรกๆอ่ะผมทำอยู่ 85,000 จาก100,000เมื่อก่อนทำ100,000เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ลดมาหน่อย เอาไป 85,000 พอแต่ตอนนี้ 90,000 เบิกของใหม่ของสดหมดเลยนะ ใช่ประมาณนี้เลยครับผม เครื่องใบพัดใส่กล่องได้ไหมได้ครับ โครงส้มลูกอะไรครับช่างหนุ่มแรงจัดเลยครับ หยิบเสื้อให้ดูเลยเดี๋ยวมั้ง ลูกเดิมดิพี่ ลูก63 LS ทำไงให้แรงครับ ก็แยงเสื้อ ทำ ก็คือต้องเสียตังค์อ่ะเหมือนกับแรงอ่ะทำรถอ่ะนะ เสียตังค์อะแรงแน่นอนอยู่ที่ว่าตังค์เยอะตังค์น้อยตังค์น้อยก็แรงน้อยตังค์เยอะก็แรงเยอะ แรงตามตังค์ครับ ทำเซอร์ลูกใหญ่ให้ทีครับไล่ให้ด้วยนะ <laughs> เอาไว้อย่างนั้นละดีแล้วจอดเอาไว้ขี่ไป หน้าหมู่บ้านพอแล้ว ทำคนอื่นนะเซอร์กลัวแล้วจริงๆ ผมอัด LS 125 เพื่อนจนหัวเทียนละลายเกิดจากอะไรครับน้ำมันบางครับผม มันบางเกินครับ เอ้ย เนี่ยเอาอันนี้ที่เนี่ยประกอบคันนี้กัน พ่อรวยขอเก็บไว้ก่อนครับตอนนี้ <coughs> บางอย่างก็ บางรุ่นหลวงพ่อก็ธุดงค์ไปแล้วนะแต่ที่ยังมีอยู่ก็ยังมีโอรับทำรับครับ เมื่อยแล้ว KR รอรอบทำไงครับ เบิกเสื้อใหม่ครับ สายใหม่เยอะๆเบิกเสื้อใหม่ KR ถ้ารอรอบนะ เคยทำ KSR 150 บ้างไหมครับช่างเคยครับ 95 แก๊สโซฮอล์กับเบนซินอันไหนดีกว่ากันครับ มันก็ต้องเบนซินอยู่แล้วครับผม นะ สายใหม่น้ำเยอะแล้ว ใช่เหรอแต่ที่นี่มืดอย่างเดียวไม่ตกว่ะ ที่นี่มืดอย่างเดียว ยามาฮ่าสปีดทำไงให้แรงครับ ถ้ายามาฮ่าผมแนะนำให้ไป นาอูดอ้อมน้อยเลย อันนั้นสายยามาฮ่าตัวจริงนะ ถ้าอยากได้แบบจบๆนะ อูดอ้อมน้อย แรงมาก พี่หนุ่มกล่องเหลืองใหญ่ใส่รถขี่เล่นได้ไหม ใส่ได้ครับก็ใส่กันอยู่ทุกคันแหละ รถขี่เล่นกับรถแข่งมันก็ทำเหมือนกันแหละนะหนู สวัสดีครับดีไม่พอต้องขออภัย รถขี่เล่นหรือว่ารถแข่งรถอะไรเนี่ย ทำเหมือนกันหมด นะครับมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย แตกต่างแค่สภาพแค่นั้นเองเครื่องนี่ไม่ต้องไปถามเลยว่าขี่เล่นทำยังไง แต่มันอยู่ที่เรางบเราเลยว่าขี่เล่นแบบ งบเรามี 20,000 30,000 40,000 50,000 แล้วแต่ทำได้ ลงเข้าไปทำไม
ตูดเข้าหรือหน้าเข้า
ชุดคัดวิกเตอร์ เอาอะไรบ้างอะ ชุดคัดวิกเตอร์ ชุดคัดนี่คือเอา ถ้วยคัดด้วยเลยหรือว่าเอาครบชุดเลยเหรอหรือว่ายังไง ลีดวีฟอสแต่ละเบอร์ต่างกันยังไง มันก็แข็งกับอ่อนนั่นแหละครับ เบอร์3ก็จะแข็งแข็งหน่อย
แจกดีว่ะเนี่ย การจับล่างไว้
แต่เบอร์2แข็งก็เบอร์3นะลีดอะ
จับเรือ
แต่เบอร์3ใบมันยาว เบอร์3ใบมันยาว ใส่เลดรุ่นอะไรพี่ เลดพี่ไข่ครับ ไม่รู้รุ่นไหนเหมือนกัน พี่ชายผมให้มา สวัสดีครับพี่ วันนี้ว่าจะไปหาหลวงปู่อยู่แล้ว เดี๋ยวไปวันหลัง เจาะแกนสเตอร์แกนเกียร์เท่าไหร่ครับ แกนสเตอร์350สวัสดีครับพ่อมาโปรด สวัสดีครับช่างนินการช่าง เสมาจะขายมาเอากำไรไป หน่วย10 ร้อยพันโอ้ไม่เอาพี่ ผมไม่เคยขายพระเลย พระที่ผมห้อยอะผมไม่เคยขาย มีโอดันยาวๆทำลูกอะไรดีครับ ก็แล้วแต่เราเลย ลูก59ลูกเดิมลูกสแมัช ลูกโซนิก คาบูหัวใจเท่าไหร่ตอนนี้มีแต่มิคุนิ 11,000 ราคาขึ้นแล้วใช่เหรอพี่ ขึ้นแล้วก็ดี LS ชัก3เลยเหรอ เอามิลเดียวพอแล้ว ลูกพี่ทำเป็นมีโอไปเลย LS ทำชัก3ทำมิล2ก็พอแล้ว LS มิล3เอ้ย3มิลโหดไป E85 ไปทริปมาเป็นไงบ้างจ๊ะพี่ก็แรงอยู่นะแต่หลับ เดี๋ยวไล่ใหม่อีกหน่อย เดี๋ยวมาแน่นอนคอยดู แต่มันหลับเกียร์6นะไม่ได้หลับเกียร์ไหน16 ตุลามานะ อ๋อฟอส3มาเลดีไหมครับ ลีดเดิมดีกว่านะครับ NSR 150ทำเต็มสู้ KR ได้ไหมครับอยู่ที่คนทำครับ อาจจะสู้ได้ก็ได้อาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้ ไม่แน่ใจ ถ้าคนทำเป็นคนเข้าถูกทาง มันก็แรงเหมือนกัน เพราะว่าเสื้อเอ็นยังวิ่งก้าวเลยมาใส่แดดเห็นปะล่ะ แรงเอ็นนี่นามันแรงนะ ครบรอบมรณะอ๋อได้เลยได้เลยลูกพี่ต้องไปต้องไป พี่ก่อนถึงวันพี่ทักบอกผมก่อนนะ เอาละวันนี้ผมไปก่อน แวะมาทักทายแค่นี้ ขอบคุณนะครับที่ยังไม่ลืมกัน ขอหัวใจรัวๆหน่อยได้ไหม ช่างจะได้มีกำลังใจ
พี่
ก่อนจากไปขอหัวใจหน่อย
มันไม่มีอะไรมาเลยใช่ป่ะ แกน arm แกนอะไรคือหาใส่ arm ใหม่หมดเลย
ใช่ จดด้วย เฮ้ยเดี๋ยวตัดดูอันไหนที่มัน
ที่พอหาของเก่าใส่ได้พวกแกน arm พวกนี้
ได้มาทำลงทานโอเคลูกพี่เดี๋ยวผมไปทำด้วยได้เลยครับครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ไม่ลืมผมนะครับ ยังไงก็ ฝากผมไว้ในดวงใจน้อยๆของพวกท่านด้วยนะอุดหนุนกันด้วยนะอย่าลืมนะที่สำคัญนะ ซื้อลงอะไรกันบ้างโอเค ไปละ ขอบคุณครับ